ลองความเร็ว SSD นะครับ Solid State Drive Hard Disk ที่วิ่งเร็วๆ จะเป็นอย่างไร
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากครั้งที่แล้วเราลองความเร็ว SanDisk Dual Flash Drive ที่เป็น USB 3.2 Gen 1 กันไปแล้ว แต่ตัวนั้นก็ยังไม่เร็วสุดของ Flash Drive นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาลอง SSD ตัวนี้ผมจะลองของ Western นะครับ WD Black นะครับผมตัว SN750 SE นะครับผม ซึ่งตัวนี้ 500 GB เป็นแบบ SSD แบบNVMe นะครับผม ซึ่งเป็นแบบ P slot แบบ PCIe นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Gen 3 ก็ยังไม่เร็วสุดอีก เพราะเร็วสุดตอนนี้น่าจะเป็น Gen 4 นะครับ
มคอม1 box DPC
โอเคเดี๋ยวผมไป
DPC icon
หาโปรแกรม SSD Benchmark นะ ครับผม
B device and icon will driver enough 4 720 2 has icon selected SSD benchmark icon will M SSD benchmark .exe SSD start button
โอ เค ปึ๊บ นี่ตัวนี้ ผมเปิด โปรแกรมนะครับ โอเคครับผม ก็ผมจะเลือกแค่ทดลองความเร็วเฉยๆนะ อย่างอื่นผมเอาออกให้หมดนะ ครับ
Set check box app dot time check box check space not check
app.time เอา ออกนะครับผม not check ไป 4K ก็ไฟล์ขนาดเล็กยังไม่
CK check box check
เอานะครับผม
space not check CK 6 4 CPHRD check box space not check
4K 64 ไม่เอาด้วย not check ไปแล้วผมก็
colon colon combo box C colon W D black SN 750 C 500 GB colon
ตัวนี้นะครับที่เราจะทดสอบกันก็คือ WD Black นะครับผมที่เป็น SSD นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นแบบ PCIe นะครับผมก็เป็นคล้ายๆแบบเสียบอยู่บนบอร์ดเลยแล้วครับผมตัวนี้ใครที่อยากรู้ว่าตัวนี้เป็นไงก็ลองไปดูที่ตัวชำแหละ Intel NUC 11 นะครับผมเปิดฝาให้เห็นเจ้าตัวนี้กันไปแล้วนะครับผมก็เป็นตัวการ์ดตัวหนึ่งเลยแล้วกันครับ SSD สมัยใหม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
Edit blank
แต่ไป
Combo box 1 GB colon
ทดสอบกับไฟล์ขนาด1 GB
Start button
ผมแท็บมาที่ปุ่ม Start แล้วผม เริ่มเลยนะครับ
Space set check box check 4% 25% 39% 53% 65% 79% 95% 46% 0% 15% 35%
โหเร็วต่างจากตัว SSD เยอะ ต่างจาก แฟลชไดรฟ์เยอะเลย โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับ ผมติดตั้ง Virtual Review ไว้ด้วย ดังนั้นวิธีการอ่านของผม ผมจะใช้ Insert Control W ครับเปิด Virtual Review มายังครับเปิดยังครับ
App dot time set check box check
โอเค ยังไม่เปิดกดใหม่
Virtual Review colon SSD benchmark 2
มา แล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
File edit view full language C colon W D black SN 750 C 500 GB 1 GB
ก็ตรวจสอบกับในส่วนของฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับWD Black นะครับ SN750 ซึ่ง ถ้าเป็น SN 850 เนี่ยจะเป็น Gen ที่แรงกว่านี้ไปอีกนะครับผม
WD Black SN 750 C Read colon write colon
Read คืออ่าน Write คือเขียนนะครับผม
711130 WD
อันนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรหัสของเขาเนาะ
สคโอเค 119808 KOK
เขาบอกโอเคการตรวจสอบ
465.76 GB
ขนาดฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดเนี่ย 400 โอ้โหฮาร์ดดิสก์500 กิก แต่ก็เห็นไม่ครบอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ในส่วนของตัวโรงงานกับตัวระบบของ Microsoft เห็นกันคนละแบบเนาะ
เซ็ก
ก็อันนี้จริงนะครับ เห็นอยู่เท่านี้ ซื้อมา 500 กิก เห็นเท่านี้ถูกต้องแล้ว
465.76 GB
นี่ครับเท่านี้ 400 กว่าเมก400 กว่ากิก
เซ็ก 3047.52 MB S 1797.32 MB S
อันนี้คือค่าอ่านและเขียนอ่านคือตัวแรกนะครับผม ต้องบอกว่าถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ HDD หรือฮาร์ดดิสก์ปกตินะครับผม HDD ที่เราใช้กันมาตั้งแต่สมัยก่อนที่เป็นแบบ IDE หัวนั้นก็วิ่งไม่ถึง 100 เมกกันเลยทีเดียว 100 เมกบวกลบนะครับ แล้วก็มาเป็น SATA 1 SATA 2 SATA 3 ถ้าในส่วนของฮาร์ดดิสก์แบบที่เป็นจานหมุนนะครับ ก็วิ่งเร็วสุดก็คงจะไปอยู่ที่ประมาณ 300 เมกะบิตเมกะไบต์ per sec นะครับผม จนกระทั่งมารูปแบบของฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ที่เป็นแบบ SATA ธรรมดานะครับที่เสียบสายนะที่เป็นแบบรูปแบบของ 2.5 นิ้วอันนั้นก็จะวิ่งไปถึง 600 เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้คืออ่านนะครับเขียนก็ลดหลั่นกันตามไปนะครับผมโหฮาร์ดดิสก์แบบ HDD วิ่งกันแค่ 100 ถึง 300 เมกะบิตเมกะไบต์ per sec พอมาเป็นแบบ SSD Solid State Drive ที่เป็นรูปแบบใหม่แต่ยังใช้การเชื่อมต่อแบบ SATA เหมือนเดิม ยังต่อสาย power ต่อสาย SATA อันนั้นก็วิ่งไปสูงสุดที่ 600 เมกะบิต per sec 600 เมกะไบต์ per sec นะครับผม จนกระทั่งมารูปแบบของ M.2 แล้วก็มาเป็น NVMe จนกระทั่งรูปแบบที่เร็วสุดนะปัจจุบันก็คือใช้สล็อตของ PCIe หรือ PCI Express นะครับผม ก็มีตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 Gen 3ก็คือเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3 และตอนนี้น่าจะมีเวอร์ชัน4 แล้วต่อไปคงจะเป็นเวอร์ชัน5เวอร์ชัน6 กันต่อไปเนาะตัวนี้เป็น PCIe เวอร์ชัน3นะครับ หรือ Gen 3
3047.52 MB S 1797.32 MB S
ว่าตัวนี้การวัดแต่ละครั้งอาจจะเหวี่ยงนะครับเขาบอกสเปคจริงๆ ตัวนี้น่าจะวิ่งไปได้ถึงประมาณ 3,400 เมกะบิตหรือ 3,500 เมกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าอันนี้ทดสอบออกมาได้อยู่ที่
เซ็ก 3047.52 M
3,017 เมกะไบต์โอ้ก็ขึ้นที่ 3,000 เลยนะ โอ้โห เร็วกว่า SATA แบบที่เราใช้เสียบตามปกตินะครับ แบบ 2.5 นิ้วเนี่ย 5 เท่า 6 5 35 เท่า
3047.52 MB S 1797.3
แล้วก็เขียน 1,700 เมกโอ้โหเยอะมาก ๆ กันเลยทีเดียว แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นตัว Samsung รุ่นที่เป็นแบบ PCI Express Gen ล่าสุดก็คือ Gen 4 ต่อไปคงจะมี Gen ที่สูงกว่านี้ แล้วก็ Western ที่เป็น SN 850 ก็จะวิ่งไปถึง Gen 4 นะครับ หรือเวอร์ชัน4เนี่ยวิ่งกันไปถึง 7,000 เมกะไบต์ per sec คือเท่าตัวจากตรงนี้ไปอีก โอเค <laughs> เป็นไงครับ
3047.52 MB S 1797.32 MB S
แค่นี้ผมก็รู้สึกว่า ตัวที่ผมใช้งานอยู่นะกับตัว คอม ที่ทำงานนะครับผมก็ต้องบอกว่าคอมที่ทำงาน ผมเอาฮาร์ดดิสก์แบบ 2.5 นิ้วที่ซึ่งเป็นแบบ SATA ธรรมดาไปเสียบนะครับ SSD วิ่งกันได้ประมาณ 500 กว่าเมก per sec ทับ 200 กว่าเมก per sec ก็รู้สึกว่าทำงานเร็วแล้ว แต่ตัวนี้ไปถึง 3,000 ทับ 1,700 กันเลยทีเดียว โอ้โห บางครั้งก็ขึ้นไปถึง 3,001 ทับ 1,800 การตรวจสอบแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ก็ต้องบอกว่า การ เลือกซื้อสิ่งเหล่านี้นะครับอุปกรณ์
Check box check
เรา
LSD Benchmark icon
ที่เราจะซื้อไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตั้งโต๊ะนะครับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็ตาม อาจจะต้องคิดถึงเรื่องอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแรมนะครับ ปัจจุบันเป็นแรม DDR4 ความเร็วที่ 3,200 เมกะเฮิรตซ์หรืออาจจะต่ำกว่านั้นที่ 2,666 หรือ 2333 เป็นต้นนะครับ แต่ว่า RAM DDR5 ก็กำลังจะมากับ Intel Gen 12 ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องติดตามเวลาซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ก็อาจจะต้องศึกษาดีๆ รวมถึง SSD กันด้วย ดูว่าเครื่องของท่านสามารถที่จะใส่ SSD รูปแบบไหนรูปแบบของSATA ธรรมดาที่คุณยังใช้ PC อยู่ก็ซื้อฮาร์ดดิสก์ที่เป็นรูปแบบของรูปร่างข้างนอกอ่ะเหมือนเดิมเลยแบบ 2.5 นิ้วแบบโน้ตบุ๊กใช้ แต่ว่าพอร์ตยังเสียบสาย SATA ซึ่งสูงสุดที่ SATA เวอร์ชัน3 นะครับผม แล้วก็เสียบสาย power ก็ใช้งาน อันนั้นก็จะวิ่งไปที่ 600 เมกะบิต per sec นะครับ 600 เมกะไบต์ per sec ซึ่งจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนไปถึงประมาณเท่าตัวหรือมากกว่าเท่าตัวนะครับ ประมาณ 2 เท่าตัวกันได้เลย ซึ่งฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนก็วิ่งประมาณ100กว่าเมกเนี่ยนะครับ <laughs> ก็วิ่งเท่าๆกับแฟลชไดรฟ์ที่ผมทดสอบกับ SanDisk แต่ว่า ทำงานทั่วๆไปช้าไหม ผมก็ต้องบอกว่าไม่ช้าเลยเพียงแค่ว่าคุณต้องการงานที่รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเลือกซื้อที่สูงขึ้น แต่เพียงแค่ว่าถ้ามีงบก็ลองดูที่ในรูปแบบของเมนบอร์ด หรือว่า อุปกรณ์ต่อพ่วงที่เหมาะสมถ้าคุณหาซื้อได้ ซื้อให้เหมาะให้กลางๆ พอดีพอดีกับการใช้งานซื้อโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันครับ ลองดูรีวิวเพราะว่าโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นก็จะใส่ในส่วนของฮาร์ดดิสก์รูปแบบใหม่ที่เป็นแบบ SSD เนี่ยบางเครื่อง ใส่มาวิ่งได้ประมาณ 1,000 เมกะบิต per sec บางเครื่องเนี่ยเราไปดูรีวิวได้ถึง 2,000 ยังไงก็ตามครับ 2,000 เมกะบิต per sec หรือ 3,000 เมกะบิต per sec ทำงานได้เร็วกว่าพอสมควรอย่างแน่นอน แต่ว่าความเร็วมาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้น ดังนั้นเลือกพิจารณาตามความเหมาะสมและความต้องการ ผมบอกเลยว่าฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ที่เป็นแบบรูปแบบของ SATA ธรรมดาเนี่ยนะครับผมที่เราเอามาเปลี่ยนกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะรุ่นเก่าๆนะครับ วิ่งที่ 600 เมกะบิต per sec นั้น แค่นี้ผมบอกได้เลยว่าแจ่มแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าใครยังใช้แบบ HDD จานหมุนอยู่ เอาไว้เก็บข้อมูลก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลองนำไปศึกษาและใช้งานเพราะ SSD เหมาะกับการมาเป็นตัวรันระบบปฏิบัติการ ส่วนการเก็บข้อมูลก็ยังเหมาะกับรูปแบบของฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนหรือ HDD ที่มันทนทานแล้วก็ไว้ใจได้มากกว่าเพราะ SSD เสียแล้วไปเลยนะครับอ่ะวันนี้ลองความเร็วกับในส่วนของ SSD ที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวผมจะไปลองกับเครื่องไหนอะไรอย่างไรอีกมาตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว